มาดูกันครับ อยู่ในห้องน้ำมีการสาดน้ำข้ามกำแพง ข้ามประตูอะไรก็ตามแต่ไปและหยุดเรียบร้อยครับ อะไรจะโผล่ออกมาครับ 1 มีถังขยะโผล่ออกมา 2 มีทิชชู่โผล่ออกมา หรือ 3 มีรองเท้าโผล่ออกมา
เอาเป็นว่าถ้าเราโดนแบบนี้เราจะปาอะไรดีวะ
แหม แต่ผมค่อนข้างมั่นใจถ้าพี่โป้อยู่ในสถานการณ์นี้ไม่มีรองเท้าออกมาแน่นอน
<laughs> เราจะไม่ตอบรองเท้าข้อนี้ทุกคน ถ้าคุณโฮลี่โดนแบบนี้คุณโฮลี่จะปาอะไรครับ
ลองดู
จะเอาทิชชู่กับรองเท้าใส่ถังขยะแล้วปาลงมาพร้อมกัน
ผมละเกลียดมีเซนส์ดีอย่างคุณจริงๆ ตอบทุกอย่างรวมกันซะแล้ว สมมติว่าต้องเลือกสักอย่างหนึ่งคุณโฮลี่คิดว่าจะมีอะไรโผล่ออกมาฮะในวิดีโอนี้
ขอถังขยะแล้วกันเพราะว่ารองเท้าเดี๋ยวเขาไม่คืน
ก็จริง
ทิชชู่ไม่มีก็ลำบากอยู่
นะครับเยอะ ใช่
หรือเขาสาดขยะออกมา
ขามันไม่เท่ากัน สาดขยะออกมาแต่มันไม่มีถังออกมา
ก็จะเป็นทิชชู่ดิ่งสองดีไหมหรือว่าหนึ่งไปเลยเฮ้ย
จากที่เราอธิบายกันมาอย่างยืดยาวคุณกำลังจะบอกว่าเราดิ่งสองกันดีกว่าอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ ถ้าเป็นผมอ่ะผมน่าจะปาถังขยะออกมา
นอกเหนือจากเข้าห้องน้ำทีละ3คนแล้วก็ทานอาหารในห้องน้ำแล้วก็ยังโยนถังขยะออกมา
อ๋อเข้าไปหลายๆคนคือเข้าไปช่วยกันปา
ใช่ ออกไปช่วยกันปานี่แน่นี่แน่นี่แน่อย่างนี้อ๋อโอเคอำเล่นเพื่อความสนุกสนานหยอกกันนะครับผมแต่ตอบว่าน่าจะมีถังขยะออกมานะ
ครับ
ไปดูเฉลยกันครับ ช่องแชท save คุณโป๊โปะด้วยนะครับผม save ทุกอย่างแล้วตอนนี้ มาดูกัน
ทิชชู่แน่เลยอ่ะ
ลองดูกันก่อน
ปรากฏรองเท้า
และ สาดน้ำเข้าไปอีกสักทีหนึ่งฟืบเข้าไปและยังไงครับเกิดอะไรขึ้นต่อมาถังขยะ ได้
เก่งมากไอ้หนุ่ม
โอ้โห
เก่งมาก
สุดยอด
เป็นเพื่อนกันแล้ว
เจอคนแบบนี้ในห้องน้ำมันต้องเป็นถังขยะ
นี่ไง
<laughs>